ขอโทษครับ ผมจำเป็นต้องทำอย่างนั้น ผมก็ไม่อยากให้มันเกิด
คิดถึงเจิ้งเซ่อเลย
สองปีมานี้เจิ้งเซ่อไปตรงกวานอวยพรวันเกิดผม ที่ปิดคดีนี้ได้ก็เป็นผลงานของเจิ้งเซ่อผลงานนี้ผมควรแบ่งปันกับเขา
ซี ไอ บี เหมือนต้นไม้ต้นใหญ่ ที่มีกิ่งก้านมากมาย ถึงใบไม้ร่วงหล่นลงมา แต่ไม่ต้องห่วง ผมรับรองต้นไม้ต้นนี้จะไม่ตาย เพราะทุกปี มันจะมีใบไม้ใบใหม่งอกออกมา
ถ้า ซี ไอ บี เป็นต้นไม้ใหญ่ สายลับก็เหมือนเมล็ดพันธุ์ มันสามารถเติบโตเป็นต้นไม้ หรืออ่อนแอแห้งเหี่ยวตายก็ได้
เมล็ดพันธุ์อย่างคุณงอกรากแล้ว
เบื้องบนให้ผมเข้าร่วมทีม ซี ไอ บี ก็เพื่อให้ผมเป็นใบไม้ใบใหม่เลย
ไม่ใช่ใบไม้แต่เป็นกิ่งไม้
กิ่งไม้ ให้ผมร่วมทีมครูฝึกทีม เอ อบรมสายลับรุ่นใหม่เลย
ถูกต้อง
จากพี่ลาวิ่งเลื่อนขั้นเป็นลาวิ่งเซอร์
เงินเดือนเพิ่มด้วย
ฮะเพิ่มเท่าไหร่ครับ
คุณเคยพูดว่าเป็นสายลับเพราะคำว่าหน้าที่ ไม่ใช่ทำเพื่อเงินเดือนหรือผลงาน
สมเป็นหัวหน้าจำสิ่งที่พูดได้
<laughs> เพราะฉะนั้นห้ามปิดบังอะไรผมเหรอ
ผมทำอะไรเปิดเผย รายงานตัวเมื่อไหร่
คุณรายงานตัวแล้ว พรุ่งนี้ไปทำงานที่นี่เก้าโมงเช้า
Thank you, sir.
彼此揭開陷底線，今已不能回到相見那一天，願活在記憶裏面。